เห็นทะเลหมอกไหมครับ ทะเลหมอกที่อยู่ด้านหน้านะฮะ ทะเลหมอกนี่คือฝนเพิ่งตกหยุดไปประมาณสักสิบนาทีครับ ตอนมาฝนตกปรอยๆนะฮะ สิบหก สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้อยู่ที่ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมา พามาดู ทะเลหมอกหลังจากฝนตกนะครับ เนี่ยฝนเพิ่งตกไปแล้วก็หยุดไปประมาณสักสิบนาทีนะฮะ ตอนนี้อยู่บนต้องบอกว่าอยู่บนเนินเขาเลยนะครับ พามาดูที่ดินโฉนดครุฑแดงนะฮะ เนื้อที่ประมาณ สี่สิบสอง ไร่นะครับ แปลงนี้ที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะฮะ เมื่อก่อนนี้ลงไปในพื้นที่ที่เป็นภาพมุมสูงนะครับ ตอนนี้เอาภาพที่อยู่ด้านล่างมาให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ อันนี้ขับลึกขับรถลึกเข้ามาจาก ถนนลาดยางเพียงแค่ แปดร้อย เมตรนะครับ แต่ที่จริงตัวของที่ดินเนี่ย ด้านที่อยู่หน้าสุดน่ะ ห่างจากถนนเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ เมตรเองนะฮะ แล้วก็ขับลึกเข้ามาด้านในนะฮะ ผมพามาชมนี่ อยู่เป็นที่เนินเขาเลยนะฮะ เนินเขา สวยมาก แล้วก็ลาดเอียงลงข้างล่างนะ ความลาดเอียงอยู่ประมาณสัก อ่าไม่ถึง ยี่สิบห้า องศานะครับ เนี่ยผมมาพามาชมจุด ที่เป็นไฮไลท์ จุดที่ต้องเรียกว่าสูงแล้วก็สวยที่สุด ของที่ดินแปลงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นถนนนะครับ เป็นถนนที่สัญจรเข้ามานะฮะ ใช้กระบะ ธรรมดานะครับ ขับเข้ามาได้นะฮะ ถึงเลยนะฮะ ใช้กระบะยกสูงธรรมดานะครับ กระบะตัวเตี้ยก็เข้ามาได้นะครับ รถเก๋งเข้ามาได้แต่ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดของ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับรัฐวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงกวางนะฮะ แล้วก็จะมีโรงแรมรีสอร์ท อยู่ตรงโน้นนะครับ เนี่ย ตรงนี้สวยสุดเลยนะอยู่ด้านใน ที่ลาดเอียงนะครับ ลงทางด้าน ทางด้านหน้านะฮะแล้วก็ ลงไปด้านหน้าด้านโน้นนะครับ ที่ดินนะครับ โฉนดนี้แบ่งไว้แล้ว อ่าโฉนดนี้เป็นหกแปลง ครับ แบ่งไว้แล้วหกแปลง จะเป็นถนน สองไร่ครับ ลึกเข้ามาถึงด้านในเลยนะฮะ แล้วก็เป็นแปลงย่อยเนื้อที่ตั้งแต่หกไร่สามงานขึ้นไปจนถึงเก้าไร่นะฮะ ครับ นี่ ระหว่างทาง ระหว่างทางลึกเข้ามานะครับ จากถนนมิตรภาพเนี่ยลึกเข้ามาเพียงแค่ สิบกว่ากิโลเองนะฮะลึกเข้ามาแล้วก็ ต้องบอกว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างจะไปเขาใหญ่ แล้วก็ไปวังน้ำเขียว แล้วก็มิตรภาพฝั่งโน้น ตรงนั้นน่าจะเป็นเขายายเที่ยงนะฮะที่มองเห็นด้านหน้า นะ แปลงนี้ ไม่ผิดหวังครับ ครับสำหรับนักพัฒนานะครับ แปลงนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ